ครับลุยเข้าไปเลยครับโอ้โหถึงเวลาแล้วครับ นี่ครับซุปหางวัว ใส่ผัก กระเทียมหอมแดงเจียว นี่ครับ ถ้าว่าเขาจะชอบก็จะเป็นต้มแซ่บให้มันกะใส่มะนาวใส่พริกป่น ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ลุงเด่นจะพามาซื้อของอร่อยอีกแล้วครับนี่ครับป้าแก้ว แกถามว่าแกมีหางวัวหรือเปล่าแกบอกว่ามันมีหางวัวครับมีแต่หางควายโอ้โหลุงเด่นจะทำซุปเมนูซุปหางวัวใช่ไหมแต่ของเราเป็นซุปหางควายครับ <laughs> รสชาติ หรือว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนต้องตามผมมาครับตามมาไปดูบ้านป้าแก้ว แกขายจิ้นนึ่งจิ้นต้มอย่างเงี้ยแล้วก็คนจะซื้อหางมาแล้วก็จะผมจะขอแบ่งกันมานะครับมาถึงแล้วครับนี่ ซุปหางควายครับ สดฮ้อนๆนะ ถึงมาถึงบ้านป้าแก้วพอดีครับ ไปตามไปดู กับเมนูซุปหางควายเขา อากาศ ดีดีครับวันนี้ ลุงเด่น <laughs> เปิดมีแต่ซุปหางวัวหางวัวเขาทำซุปหางควายนะลองตามมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ โอ้รถฮีโร่นี่เหมาะอยู่เฮ้ย สภาพดีเลย สวย สั่งไว้หลายวันละ กำลังได้วันนี้
เออมันมาทักมาท้ายบางคน ลืมตลอด
โอ้ นี่นะครับหางควาย
หางควาย หนังติดเนาะ
หนังมันก็เอาไปเผาก็หาหนังมันจะไปต้มได้ป่ะฮะ
ได้กะ
พวกจองกินกันว่ะฮะต้มหางควายนี่พวกทำนี่ก็ต้มหางวัว นี่เหรอโอ้
ต้มชุบหาง
ครับ
ก็ต้มชุบมันก็ได้หมดกะเขาก็เอาไปดู หมูที่ไปต้มชุบอ่ะ
มันอย่ามาเบ้าเนี่ยแต่ว่าหนังมาออกหนังเอาหนังออกหน่อยนะก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเอา
ครับ ตึงโอ้ตัวใหญ่ขนาดนั้นนี่เนาะเขาแข่งมาแล้ว
พันฝายกันนั่นนั่น
ซื้อนี่ครับ ใหญ่มากเลย เอาไปต้มจนเนี่ยเนาะต้มจนเปื่อยเลยเนาะ
ต้มจนเปื่อยอ่ะ
ก็เดี๋ยวลวกแล้วคว้าผมได้ก็ครับนี่ แล้วบุผมจะมาเอา
ได้กะ
เดี๋ยวจังก่อนเนาะ ตัดหนังออกหน่อยแล้วก็ ผมก็มีที่ไปทำไง ถ้าการหนังมันเนี่ย
มันจะมาราคาเดียวกันหมดอันนี้นะ คุณตาจ่างหมดอันนี้นะ
ครับ
เขาแกะมาให้ดีเนาะดูล้อออกจากหางอ่ะหนังหางมันแล้วนี่นะ
เนาะ ได้
เนี่ย
หนังเอาไปจีกับหม้อขนาดหนังควายจีนะ
ในยังบอกเป็นหมดนี่
มันโลกี่บาทครับ
ก็โล200อ่ะ
หนังมันนักไปเอาหนังออก
<laughs> มันหนักลงไป
หนังมันก็ต้มมาล้ำกันเนาะ จริงๆอยากได้หางมันที่มันมีติดกระดูกนะ
ยายเอาไปขายทุกวันนี่คือหนังมันติดอย่างนี้แล้ว
นี่
ที่เอาเป็นหนังก็มีนั่นนะ
แข่งกันหูมัน หูโอ้นี่หูมันเนาะหูมันนี่
มีหูก็มี
นี่หูนะ แต่พอ เปิด <coughs> ครัวแล้วเปิดเผาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เดี๋ยว ขูดคั่วแล้วก็
หนังมันก็ ซุปหางเปิ่นมีแต่ซุปหางวัวนะผมว่าซุปหางควายต้องมีว่า มีอยู่กันเนาะ
เขาเพิ่งเอาหมดอะไปชุบนะ
ครับ
เหลือเป็น
เขาตุ๋นไว้ดีๆนี่ครับ มาละ เอาตัวเนี้ยมาต้มสดร้อนๆ
ถึงโลบ้านนี่ โอ้ถึงอยู่เหรอโลไปโลขีดก็ถึง
โลเป๊ะ โลนึงพอดีเนาะ
โลที่จะโล
ครับ บึดเดี๋ยวกันลวกๆบึดผมเมาเนาะหรือว่าบึดแมลงเอาไปกัดเอาไปคือบ่
บ่ต้อง มัน
บึดแมลงเอาไปกัดเอาไปคือผมบ้านบ่ ที่ร้านท่านน่ะ หรือว่าเจ้าผมเมาก็ได้
ไปไหนกะ
ฮะ
มันไปไหนก็มาเอากะมันช่างขี้ลือไปหมอเนี่ย
ก็เอาไปตัวอันกะเอาไปตัวรถเข็นนั่นกะ
เดี๋ยวอยู่ในตู้บ้านแหนมก็เหอะ
<laughs> ตื้อละ เอาไปบึดมาเอากระแดน
บุญมาเอา
เนาะ 200ครับเนาะโอเคครับบึดลองที่ถามครับเมนูซุปหางวัว ซุปหางควาย
เอากะเนียนเดียวแหละ
<laughs> ครับครับ จากแข่งมันท่านก็ใส่จะบ่เนาะ
หม้ออีกอะ
แข่งไง
เอ็น มันเป็นเอ็น
เอ็นแก้วนั่นเหรอครับ
แก้วนั่นกะ มันอยู่ไหนนี่เนี่ย
ครับ ตัวใหญ่ขนาดเลย ของไผ่ครับนี่ นี่ผมจะตัวไปซื้อจิ้นมันจิ้นหลามตัวนักสักหน่อยแล้ว
ไหน
นี่
เขามีต่อเนี่ยต่อขายมั้ย
อ๋อครับครับครับ จิ้นมันบ่
ต่อขายจุกกาดเนาะ
ครับ ลวกแล้วก็ ดูเขาจะรอเอาเลยมันดีกัน
ร
เหมือนก่อน
อเอาก็ได้รอหนังรอคนเดียวก็ได้กะเดี๋ยวเบ็ดติดแก๊สคนเดียวก็เผาได้แล้วลวกแล้วก็
อ๋อ อันรอไปเลยเนาะ
รอเอาไปตัวเลย
จะได้บ่ลืม <laughs> ครับครับจะต้องรอติดตามเนอะเมนูนี้ครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันขี้ลืม เดี๋ยวของขายละขวางในบ้านเบาไปเสียง
<laughs>
เขาจะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้เขาเอาไว้กันแล้วนะ
แข่งกันสุดยอดเลย
แข่งแล้วก็
ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะตัวนี้เนาะ
ทำแล้วต้มแล้วก็กิโล200กันหมด
อันนี้วืมบือมันเลยครับเนี่ย
ปากมัน
ชุดนี้ตัวนี้อร่อยสุดนี่ครับเนี่ยนะ
เอา
ปากหนามวัวเขาเนี่ย
มาก็มาลวกด้วยหางนี่
เนี่ยช่วงนี้อร่อยมากเนี่ย
ชื่อเหล็กยังเสียง
เอาไปยังกินฮะนี่ฮะนี่
ชื่อเหล็กเสียงมันได้ไม่ได้กิน
ปะโตซื้อเหล็กซื้อหวยนี่มดนี่ยังพอครับเนี่ยเอา3ตัวมันกันกาหวยงอนเนี่ย
เออ
บืมบือมันอันนี้อร่อยนะเนี่ย นึ่งกันน้ำพริกคาเนาะ
อืม
เนี่ยนี่สุดยอดเลยครับนี่
อ่า
บอกกัน300พอแล้วกัน กาหวยมาเนี่ย เดี๋ยวมีจ่ายการจ่ายกาหวย ครับรอติดตามนะครับ
ต้มบ้านเนาะ
ครับโอ้สุดยอดเลย
ต้มแก๊สเนาะ
ต้มแก๊สนะเปลือง
ต้มคำเลย <laughs> มาเปื่อยเต้าตัวใหญ่นะ
ครับต้องตุ๋นให้เป็นเกลืองวันวะเนาะ
อืม
ครับ ขูดหนังมันเรามาเผาให้มันเหลือง หม้ออยู่เอาไปต้มกับน้ำซุปมันจะอยู่ที่หางไงอะ
อืม
ในข้อต่อของหางเนี่ยมันจะมีเป็น มันจะเป็นกระดูกซุปอยู่ฮะมันจะน้ำซุปมันจะเข้มข้น
มันจะมีน้ำ
กับน้ำกระดูกไขมันมันเนาะ
หมกน้ำมันมัน
ครับ เขาเลยชอบมาทำเป็นซุปหางวัว วันนี้อาจจะอร่อยกว่าเพราะเป็นซุปหางควาย <laughs> เกรดพรีเมียมตัวใหญ่กว่า
ลองว่า ลองว่าชูหางง้วยกัน เขาจะหู้จักก็
ซุปหางวัวเคยทำเคยกินแล้วต้องไปซุปหางควายของแต้เลยครับนี่ <laughs> เผา บืดเอาไปล่างครับแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆต้มตุ๋นจนเปื่อยไปกินร้านอาหารถ้วยร้อยปลายกันครับ
ดู
ถ้วยร้อยเดียวนะ
เออ แต่ว่าก็เนาะ
มันตุนนะเนาะ
ก็มองอี
200
200อะไรเนาะเปิดเอาไปทำมันดู
ครับ ครับ มี3ชิ้นนั่นนะ3-4ชิ้นนั่นนะซับน้อยๆ เขาต้องใส่มะเขือเทศใส่ มันฝรั่งใส่ หอมหัวใหญ่
ต้มสุ่ม
ครับ
ส้มใส่อะ
ใส่มะเขือส้มอ่ะ
ใส่บุกส้มเนาะ
ครับน้ำมันจะออกแดงๆหน่อยนึงแต่เขาก็ถ้าชอบมะนาวกับบีบมะนาวพี่ปนใส่ได้ เอาเป็นต้มแซ่บไปเหี่ยกันถ้าใส่
เออ เนาะ
ครับ จริงๆเป็นอาหารของตั้งคนตั้งอิสลามชอบกินเยอะ ซุปหางวัวนะเปิ้นมากินหมูไง เผาเดียวกับหม้อครับ น้ำซุปมันสุดยอดอันซุปหางวัวนะ ครับผมนี่ครับได้มันครับได้มาถึงบ้านนะครับ เตรียมหางควาย <laughs> ซุปหางควายครับเราเรียนกันซื้อมันฝรั่งนะครับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ข่า ตะไคร้อันนี้สูตรโรงเรียนเองเพราะว่าอาจจะมาทำเหมือนกับที่เขาทำขายโดยตรงนะอันนี้เน้นที่ว่าเขาทำเองแล้วเขากิน ถูกปากสไตล์ผมครับโรงเรียนก็จะมีพริกขี้หนูสวน พริกแห้งย่างเผาจนหอมครับเอามาโรยหน้าตัวแล้วก็ใบที่เขาจะใส่ด้วยคือใบตำปืนน่ะหรือว่าผัก ขึ้นช่ายนะมีกระเทียมทอดเนาะหอมแดงทอดครับหอมเจียวใส่กับซุปหางวัวหรือซุปหางควายนี่แหละครับ ก่อนอื่นเลยนำพวกนี้ไปปอกหั่นนะครับลุงเด่นใส่2 step แรกนี่เอาตุ๋นไอ้ตัวนี้ใส่ไปเลยตุ๋นไปพร้อมกับวัวแล้วอีกครึ่งนึง ตอนมันใกล้สุกใส่แหมชิ้นหนึ่งให้มันเหลือชิ้นไว้ให้เขากินครับ รอติดตามนะครับเดี๋ยวขอตัวปอกนี่แป๊บนึง ครับผมนี่ครับพอล้างแล้วก็ไปหั่นให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดแล้วไปหั่นไม่ต้องเอาชิ้นเล็กนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการตุ๋นใช้เวลานานมะเขือเทศใหญ่ๆหน่อยครับ หอมหัวใหญ่ที่ผ่าครึ่งนะครับข่าตะไคร้สักนิดหน่อยบางที่เขาไม่ใส่แล้วแต่ครับ สุดเด่นเด่นกับหั่นใช้เวลาซับหางนี่แป๊บนึงครับโอ้โหยังยาวเลยครับ ซับแล้วก็ตุ๋นไว้3 ชั่วโมงถึง4เลยครับ ครับผมมาเลยนะครับนี่ครับ หางวัว หางควายซุปหางควายครับเวลาจะตัดต้องใช้มีดปังตอใหญ่ๆหน่อยเนอะนะครับมันถึงจะตัดได้นะครับ ต้มตุ๋นให้มันเมินซดน้ำร้อนๆอร่อยแน่นอนตอนเย็นเดียวถ้ามีโอกาสนั่นเลยอาจจะได้มาชิมด้วยกันครับนี่ครับซุปหางควาย <laughs> ผักเขาก็หั่นไว้เตรียมเรียบร้อยเลยนะครับโรงเรียนใช้เวลาซับแป๊บนึงเนอะเพราะว่า มันชิ้นใหญ่ครับ ตัดตั้งหางก่อน มันจะมีน้ำมันไขข้อของกระดูกมันอยู่นะมันทำให้ซุปมันเลยอร่อยมันเลยอร่อยครับ มีคมๆนะครับ ในเนื้อของซุปหางวัวนะเนาะมันจะมีเนื้อแทรกอยู่ครับเนี่ยแล้วมีกระดูกน้ำซุปมันเลยเข้มข้นเลยอร่อยนี่ครับ ครับ ตัดไปเลยหั่นพอดีคำ จะมีคมๆหน่อยถ้าเอาชิ้นใหญ่เกินครับกินลำบาก เดี๋ยวอาจจะต้องไปซับข้างหลังเพราะว่า มันต้องใจเสียงดังนะครับหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำพอดีคำเลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ตัดให้เป็นพอดีคำเห็นไหม เนื้อมันจะมีเนื้อแทรกเยอะเลยนะครับ เนื้อสีแดงๆเนี่ยแทรกอยู่ เอาต้มซุปมาอร่อยแน่นอนครับรอติดตามนะครับ ครับผมนี่ครับได้มาแล้วครับ มันจะมีกระดูก แทรกตัวนี้มีไขมันเนี่ยครับกับซุปหางวัวนะครับ เอาไปต้มนี่สุดยอดเลยตอนโรงเรียนตั้งน้ำเดือดใต้เตาถ่านเนี่ยต้มตุ๋นประมาณ3-4 ชั่วโมงครับจะได้น้ำซุปที่เข้มข้น ตั้งน้ำเดือดเอาไปใส่เลยครับ ครับผมนี่ครับตั้งน้ำเดือดเลย ตั้งน้ำเดือด นะครับใต้เตาถ่านถึงจะสุดยอดโอ้หม้อห้อนจัดนี่ครับ เดือดเท่ากับเอานี่ใส่เลย หางวัว ครับ ตุ๋นมันเมินนะครับ บางอย่างใส่ก่อนได้ ตามคาหน่อยนะครับใส่คาแล้วก็ ใส่ตะไคร้ไปก่อน ตุ๋นสัก40 นาทีผมถึงจะใส่นี่ถ้าใส่ก่อนแล้วมันก็จะเละไปครับสักชั่วโมงถึงจะใส่นี่ครับวันนี้จะตุ๋น3 ชั่วโมงเลยแล้วก็ ชั่วโมงที่3ค่อยใส่นี่กับอันนี้ มะเขือเทศนี่เขาจะให้มันละลายในน้ำซุปเลยนะครับเดี๋ยวเติมเกลือใส่เกลือนิดนึงใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง รอมันเดือดแป๊บนึงครับ นี่ กำลังหอมเลยครับใส่ไปแป๊บเดียวก็เริ่มหอมนะครับกลิ่นของวัวครับผมนี่ครับโอ้โห ตุ๋นมาเกือบ2 ชั่วโมงนะครับมันเริ่มจะเป็นแบบว่า เนี่ยเริ่มเปื่อยให้เห็นแล้วครับแต่ว่าต้องตุ๋นอีกนะนี่ครับ นี่ตักมาครับ เริ่มเปื่อยนะครับนาเล่เวลามาพอดีมั้งได้เสียงมอเตอร์ไซค์มาครับลุงเด่นก็เติมเลยหัว มันฝรั่ง เติมมันฝรั่งลงไปเลยครับ ใส่มันฝรั่งมันฝรั่งใส่ไปก่อนเปิ่น ชุบนี่ครับใส่มันฝรั่งลงไป เพราะนาเลกำลังมาพอดี <laughs> กำลังใส่มันฝรั่งอยู่นาเลนี่ใส่มันฝรั่งไปก่อนครับ
โอ้ โห
ตุนมันตั้งแต่5 โมงแล้วครับ
ใส่ ปูแร่นะบ่เนี่ยมีปูแร่
เดี๋ยวมันจะให้ความหวานใส่ภูแล
โอ้โห
ใส่สับปะรดภูแลนิดนึงแล้วก็ใส่มะละกอนะให้มันเปื่อยเร็วหน่อยครับ ใส่มาสับปะรดตัวเพราะบ้านเราสับปะรดเยอะนี่ครับ ตุนไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่มะเขือเทศไปด้วยแล้วกัน มะเขือเทศนี่ไม่ได้กินเป็นชิ้นเขาจะให้ความเปรี้ยวมันมาจ่วย น้ำซุปเขาอร่อยนะครับ
อืม
ตุนไปต่อครับตุนเรื่อยๆนี่ผัดกะเพราเนื้อๆนี่นะครับ รอติดตามครับนี่ครับซุปหางควาย <laughs> มันจะซุปหางวัวนะเริ่มเปื่อยแล้วเนาะ นี่ครับสุดยอดครับ
อืม ร่อนออกจากกระดูกเลย
ครับ แป๊บเดียวเลยก็เติม ไอ หอมหัวใหญ่ลงไปเลยครับตุ๋นไว้เมินๆที่นี่ครับแต่ว่าก่อนไฮไลท์ของงานเขา ก่อนที่ว่า ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่นะไอ ไวน์สับปะรดนะครับสับปะรดถูกมากก็เลยมาทำเป็นไวน์เนี่ยอันนี้ครบประมาณ10 วันละ
ถือว่า
ต้องขึ้นอะไรจิมถ้ามันอร่อยผมก็จะมารีวิวผมก็จะรีวิวทำ ไวน์มักกับยีสต์ครับนี่ครับ
อันนี้แค่ sample
sample ดูว่าถังแรกถ้ารสชาติมันได้ ก็จะทำออก YouTube เพื่อนๆได้ดูครับนี่ครับหน้าตาของไวน์สับปะรด
สีสันก็โอเคนะเนี่ย
วันนั้นมันจะ
สีสันนี่ยิ่งเข้มขึ้นว่าเลย
ครับ นี่ครับ
มันผ่านมาหลายวันยิ่งเข้มขึ้นมา
ทำอาทิตย์หนึ่งนะครับไวน์สับปะรดภูแลด้วยนะโอ้โห
แต่ว่าต้องพิสูจน์ครับไอ้รสชาตินั่นแหละ
ครับมักใส่ยีสต์ นั่นเลยจิ้มพอรสชาติวันนี้เป็นจะได้ห้อง มีดีกรีก็ เป็นยังไงบ้าง วันนั้นมันจะออกขมขมเด็ดอันนี้ หวานเนาะ
วันนี้เริ่มมันนั่นแหละดีก็อันนั้นมันบ่ขมแล้วก็วันนั้น
วันนั้นอาทิตย์เดียวจิ้มพอมันยังตันเป็นเนาะ
เออ อันนี้จาก
นี่
ว่าเนี่ยรสชาติอาจจะ จางไปนิดๆแต่ว่าบ่ขมบ่เฟียนคือจังไง
เมื่อ7 วันแรกนะ
วันนั้น อืม
นี่ครับเดี๋ยวอาจจะสอนมีวิธีทำง่ายมากเลยใช้สับปะรด ภูแลสับปะรดอย่างก็ได้บัตเตอร์เวียก็ได้
เออกินง่ายก็ วันนั้นก่อน
ครับ
นึกว่ายิ่งนานน่ะมันสิได้ยิ่งไอ้กิน ยากบ่นี่เลย
สุดยอด
สีสันนี่ก็ยิ่งเข้มขึ้นก็ อือหือ
มีไวน์สับปะรดพร้อม
หลาย
<laughs> ถ้าสีก็สวยๆเนาะ
สีงามสีงามสียิ่งเข้มขึ้นแล้วก็
สีสวยๆเดี๋ยวถึงเดี๋ยวนี้จะจิ้มวอสักแก้วอยู่ครับ
อืม อ๋อกินสับปะรด
ถึงทำไปเก็บไปกินกับดีแล้วเนาะครับเป็นไวน์ไงไวน์สับปะรดครับ ถ้าอยากได้สูตรเรียกร้องทักเข้ามาครับเดี๋ยวผมทำสูตรให้ดู ต้องไปซื้อแต่ว่าต้องมียีสต์นะ ยีสต์กับน้ำตาลทรายแดง ครับ แล้วก็พยัญชนะทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดครับ
อ่ากินง่ายกินง่ายง่ายง่ายกว่าง่ายกว่าวันนั้นแหละ
ต้องล้างให้สะอาดบ่ให้มันมีถ้ามีแบคทีเรียมันก็จะเสียไงอันนี้ต้องแบบต้องทุกอย่างต้องไปต้มน้ำหมดอะ
อ๋อ เอาแล้วเราเรียนให้โรงเรียนชิม
ครับ มาจิ้มหน่อยละ
สรุปแล้วว่าไอ้มัน รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นกว่าไอ้วันนั้นอีก
ครับ
กินง่ายกว่านั้นอีก แล้วก็บ่ฉุนคือวันนั้นเนี่ย
มันทันเป็นเนาะ
อืม
จิ้มโอ้โหจิ้มแก้วใหญ่แต่ว่า <laughs> มาโรงเรียนขอจิ้มกันครับ
อ่ะนึกสีสันเนี่ยสีสันเนี่ยอ่ะ
อ่ะ นี่
สีสันเนี่ย
อู้เดี๋ยวอะไรกำกล้องให้อันนั้น
สีสันนี่เหลืองวันนั้นเนี่ยยัง
อันนี้พยายามกดกลางเนื้อมันจะได้โฟกัสหน้าผมอันมันแบบโฟกัส
ค่อยๆยัง อ่า
ครับ
อ่า อือหือสีสันนี่นั่นเลยโรงเรียน
กลิ่นก็มีของ
อืม
อ๋อก็ไวน์จริงเหรอ
มันออกไข่ๆกินออกไข่ๆกับน้ำไอ้ สาโทนิดๆเนาะ ลักษณะ
โอ้นี่ดีกี่แห้งเนี่ย
แห้งแต่ว่ามันกินว่านั่นว่าขมว่านั่นมันออกจะขมเกินไป
ถ้าแช่เย็นนะสุดยอดเลยนี่ ถ้าเอาไปแช่เย็นๆนะรับรองสุดยอดเลยครับเนี่ย
อื ม อืมต้องแช่เย็น อืมแค่ 10 วันเนาะแค่10
วันนั้น
วันเดี๋ยวคิดว่าอีกประมาณอีก
ที่ผมแห้งผมกินอันนี้เนี่ยเปล่ากินอันนี้ไป3-4แก้วแล้วก็ผสมกับยี่ห้ออื่นเข้าไป มันตื่นมาแห้งแล้วแต่ว่ารู้สึกหนักหัวตึกๆโอ้แต่ว่าแห้งครับ แล้วก็หอมสับปะรด
คิดว่าอีก
เดี๋ยวต้องรอติดตามครับเดี๋ยวผมจะทำสูตรไวน์สับปะรดพอเนี่ยครับต้องรอติดตามนะครับนี่นะ
อ่า
อร่อยครับ
อันนี้คือแค่ sample เออสีสันงามว่ะ
เดี๋ยวแบ่งใส่ขวดงามๆเขาก็แช่ตู้เย็นไว้เวลาจะกินก็เปิดกิน
อืม
เอาขวดนั้นไปลวกน้ำให้มันสุกหมดเลยเพราะว่า ถ้าว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียหรือรอยมือพวกเนี้ยพวกนี้ก็บูดเลยเสียเลย
เออ บ่ได้บ่ได้อ่ะ
ครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยว
ครับผม
จิ้มต่อครับ
อ่าโอเค
ครับผม ยังไม่หยุดอีกทีหนึ่งครับโอ้โห นี่ครับตุ๋นไว้โอเคเลยล่ะแต่ว่ามันยังแบบเปื่อยดีต่อแต่คือเขาตักเป็นออเดอร์ไปก่อน <laughs> เพราะว่าเขาจิ้มไว้กันไปแล้ว <laughs> เพื่ออะไรตักเลยครับ ตักเป็นออเดอร์ไปก่อนนี่ครับ
โอ้เครื่องแอร์เยอะแยะเลยโรงเรียนเครื่องสับปะรดเครื่องนั่นเลย
ตุ๋นจนหม้อตุ๋นพอจะหม้อขาวนั่นแหละตุ๋นนานมานานนะ ตักออเดอร์ไปก่อนครับ
อืม
นี่ครับ ชิบ ห่อนก่อน
โอ้โห
ไอ้มันฝรั่งกระตักไปได้เลยนะครับ สีของมันก็น้ำซุปมันนี่ครับ ตุ๋นมันมือนี่นะสุดยอด เดี๋ยวเขาก็โรยด้วย แต่โรงเรียนกับนักเรียนนี่จะชอบ เหมือนเปิ้ลอ่ะต้องเผ็ดหน่อยแล้วก็
อืม
ใส่
ต้อง จัดตามหน้าตา
จัดให้มันสวยๆแล้วก็เผ็ดๆของเขานี่ครับ
อืม มันฝรั่ง ต้องเน้น
มันฝรั่งครับ
อืม
นี่แหละนั่นเองเดี๋ยวเขาเอาน้ำซุปใส่เลย ครับ ใส่น้ำซุปเข้าไปกับ ของพวกนี้มันต้องแบบเน้นสดไงสดน้ำ
ยกสดยกสด
ออเดอร์ครับ กินกับข้าวหุงข้าวหม้อโตเลยตรงเรียนจะมีผัดกะเพราพริกแห้งนะ ผัดกะเพราหมูใส่พริกแห้งตัวครับต้องรอติดตามเนอะคลิปนี่ครับ เติมไป
โอ้โห
สดไปฮ้อนๆนี่ก็ น้ำซุปนี่มันต้องพูดถึงจิ้มกันหลายรอบแล้วครับ ไปนี่เลย เอามาโชว์หน่อยแล้วกันนี่ครับ เวลากินสไตล์ผมเขากับนี่นะบ่เหมือนและบ่เหมือน มาให้เหมือนที่อื่นเพราะว่า ของเขานี่จะเน้นเผ็ดอันนั้นเลยเติมเลยครับเติมวัตถุดิบของเขาเลย มันมีอย่างก็ หอมเจียวแล้วก็ตรงเด่นเอาพริกประมาณนี้อันเลยใส่หมดเลยเนอะนี่นะ
ฮะ
นี่นะพริกแล้วก็ ผักคนเหนือห้องผักตำปืนครับผักขึ้นช่าย
เออ
โรยไปเขาก็จุดแอลกอฮอล์แห้งเข้าไป สดฮ้อนๆเลยครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตหั่นตรงนี้นิดนึง
ครับ ใส่ขึ้นช่ายให้น้อย ครับ นั่งจิ้มกันออเดอร์ไปก่อนเนอะแต่จะฮื้อเปื่อยแต่ยังไม่เปื่อยตัวไหน ครับโรยเข้าไปเลยครับโอ้โหถึงเวลาแล้วครับ นี่ครับซุปหางวัว ใส่ผัก กระเทียมหอมแดงเจียว นี่ครับ ถ้าว่าเขาจะชอบก็จะเป็นต้มแซ่บไปเหมือนกันใส่มะนาวใส่พริกป่น ใส่พริกเลยครับนั่นเลยนี่พริกขี้หนูครับ โรยไปเลยเราจัดหนัก พริกเป็น100 เม็ดละใส่ไปเลยครับนี่ นี่ครับ เติมให้มันคลุกคลิกแต่ทำชอบว่าท่านเลยจิ้มนะครับ เดี๋ยวเอานั่นเลยชุดก่อนชุดไฟหน่อยเหรอ
อืม
เอาแบบ ฮ้อนๆก็แห้งนะครับใส่ไปเลย ครับ น่ะใส่เข้าไปเลยครับ นี่แหละฮ้อนๆนะโอ้โห
อืม
ขอโฟกัสหน่อยครับ นี่ครับ มันในเดือดกับสด คนจะชอบเปรี้ยวอีกนิดใส่น้ำปลาอีกหน่อยก็แล้วแต่ชอบอ่ะมาเลยชิมเลยครับโอ้โห
จะร่อนแล้วเนี่ยร่อนออกจากกระดูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องชิม
ครับ สดก่อน
น้ำซุปก่อน
ครับถ้าว่าใส่มะนาวไปก็อาจจะเป็นต้มแซ่บไปนะ แต่ว่ากลมกล่อมแต่คำว่าซุปไง ต้ม กี่ชั่วโมงกันเนี่ย ตอนนี้3 ทุ่มเลยนะครับเนี่ย
อื
เกือบ3 ทุ่มแล้วเนี่ย
ม
เข้มข้นก็
เข้มข้นนะเข้มข้นพริก ลุงเด่น
<laughs>
อื้อหือ ถึงใจ
ก็สมหน้าก็น่าเดมาได้กินกันให้มันได้กับเรารสชาติ <laughs> นี่ครับ
หอมเมื่อกี้นี่ ซิมน้ำซุปเฉยๆนี่ท่านได้ปรุงรสนี่มันก็แล้วแต่รสนึงแต่ว่านี่เข้มข้นมากเลย
ครับ นี่นะครับทำกินกันเองเลยบ้านๆครับ
อืม เดี๋ยวนะ อื
พริกป่นของเราเน้นหนักเพราะว่าเราชอบแซ่บเดี๋ยวอาจจะเอามะนาวมาใส่
ม
ก็คือกินตามใจคนทำอ่ะเนาะ เราอยากกินอย่างนี้เราซื้อมาเองเราก็ต้องทำแบบเพื่อมันตามใจเขาอยากครับ นี่ หางวัวอาจจะเปิดขนาดนั้น
แต่ยัง
อะไรตั้งกัดอ่ะ
ไม่เปื่อยดีลุงเด่น
ย่ำเปิดนี้ต้อง ใจนี้หน่อยครับ ต้องใจฝรั่งฟันหน่อย
เดี๋ยวต้องต้ม
มันจะซุปหางวัวแล้วนี่นะ <laughs> ซุปหางควาย นี่ครับเพื่อนอะไรจิ้มปุ๊บ คุณขอแผดมานิดหน่อยหนึ่ง
อืม
นี่ครับ
เหนียว แล้ว เหนียวแต่ว่ายังไม่เปื่อยแต่ว่าเหนียว
แต่ว่ากินแต่ว่าสดไปห้อนๆกินไปกินกับแก้มไปได้เลยๆเนาะ
หรือเปล่า อืม
ผัดกะเพราพริกแห้งเมนูต่อไปต้องติดตามเด้อหรือว่าอาจจะเอากะเพราให้พริกแห้งออกไปก่อนครับ
อืม
นี่เป็นได้ของนั่นเลย
ถ้ารอสักครู่น้องเด่น แล้วต้มให้เปื่อยมันให้มันละลายในปากเลย
ครับ เนื้อมันจะลุ่ยยุ่ยออกนะนี่เนาะ
ว่าสุดยอดแล้ว แต่ว่าก็ร่อนออกจากกระดูกแล้วแต่ยังไม่เปื่อยเต็มที่
ครับ ครับ ถ้าเรามีเวลารอมันได้นะเพราะมัน3 ทุ่มปลายแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> สุดยอดเลยครับ
แล้ว
นี่ครับ
รสชาติเนี่ย
ได้แล้วมันก็ ชิด แต่สีสันหน้าตา สวยครับสดร้อนๆมาเลยครับ อยู่เกาหลีมันต้องสดดังๆนะเพราะว่าจะไล่ออกซิเจนให้มัน
โอ้ โล่ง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 
เดี๋ยวครับ ขนาดคนดู
อื ม
ผมขอเติมมะนาวหน่อยได้ไหม
อืม
ถ้าเติมมะนาวจะพิษกว่าฮะ
เนี่ย ก็ไม่น่าแปลกนะถ้าตามใจปากเนาะ
ตามใจเราชอบมันเนาะ
แต่ว่ารสชาติของซุปหางวัวนี่ก็โอเคละหางควายละอืม
ครับ สุดยอดครับหม้อกับต้มมาอยู่อ่ะครับก็เพื่อนๆเรามาทำกินดูครับเดี๋ยวโรงเรียนขอจิ้มปั๊บกับปิดคลิปเลยครับ
อ่า
ก็อยากจิ้มมากๆอยากชิมมากๆ
มา เด่น
โอ้ ไม่ธรรมดา เคยไปกินลุงนุ่นอันนี้มัน
อืม
แต่มันแบบเปื่อยตัวไหนแต่ว่าพูดถึงว่า มันใช่อ่ะครับตุ๋นถ้ามีเวลาตุ๋นนักกว่านี้แล้ว
รสชาติมันได้อ่ะ
เนี่ย ครับ มันร้อนควันออกอุยๆนะ
อืม
จากกระดูกมีเนื้อนิดๆติดกระดูกเวลาฮอปตุ๋นมันเหมือนเนี่ยมันจะออกเป็นเนื้อหมดเลยมันจะเป็นเอ็นแก้วไปอ่ะ
อืม
ห่างมันครับ มันเลยมีราคาเนี่ยตีค่อนข้างที่ว่า พอได้พอซื้อกินได้ครับ
อืม
นะผมขอโฟกัสในแป๊บนึงนะผมจะใส่เลยครับ
โอเค
ครับ ฮ้อนๆควันออกเต็มๆเลยครับ
เดินจัดเต็มเลยโรงเรียน อืม ก็แน่นอนอยู่แล้วความอร่อยอะ
เมนูนี้มันต้องใช้เวลาหน่อย
<laughs> อืมใช่
ต้องทำวันหยุดสมมติว่าอยากทำเมนูนี้กิน เลิกงาน5 โมงมาตุนบ่าอร่อยนอนแข็ง
<laughs> ขอให้ทำยังไงได้มันเปื่อย
<laughs> ต้องมากินวัน วันอาทิตย์หยุดไปซื้อแต่เช้า9
เนาะ
โมงต้ม9 โมงมากิน5 โมงเย็นเนี่ยมันจะโคตร work เลย
<laughs>
แต่ว่าอร่อยมากครับ
อืม
เป็นอาหารน้องพี่น้องอิสลามเขา เพิ่นจะใช้ หอมเจียวเนี่ยมันจะหอม แต่ว่าผมก็มาขอดัดแปลงตาม
ครับ
สูตรที่ว่าเขาอยากกินเผ็ดๆหน่อยนึงน้องโรงเรียนเนาะ
ครับผม
ส้มๆหน่อยนึงนะครับพอดีนะ
อ่า แซ่บซะไม่เมีย
โอ้คนแต่อะไรสุดยอด
อ่า
เอาผมตามนี้น้อง
มีสับปะรดภูแลด้วย
นู่นไว้
อือหื อ แล้วก็เจอ <laughs> ไวน์สับปะรดภูแลอีกต่างหาก
สับปะรดเย็นๆ ครับ ช่วยย่อยไงช่วยย่อยเนื้อ
เอายีสต์ไปช่วยย่อย
โอ้ธรรมดาครับสุดยอดครับก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ ซุปหางควายนะคลิปนี้นะครับซุปหางควายอร่อยมากเดี๋ยว ซุปหางควายครับ
ครับผม อือหื
เราไปทำดู
อ
หางวัวก็ยิ่งอร่อยบ่ได้ว่าอู้บ่ซุปหางนะ
สีสันสีสันสีสันขออนุญาตซูมเข้าใกล้ๆครับผม
คือว่ามันนี่มันเป็น ครับครับ แล้วก็ นี่ สดฮ้อนๆได้ใจสุดๆเลยครับได้ใจแบบมีแห้งขนาดกินแล้วนะมีแห้ง สุดยอดแล้วเป็นกับแก้มของนักชิม
ครับผม
นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ซุปหางควาย <laughs> คลิปหน้าเจอกันผัดกะเพรา
สุดยอดอร่อยมากๆแซ่บหลายๆ